เงินดิจิทัลเฟส 2 ขึ้นสถานะแบบนี้แปลว่าอะไร ยังมีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัลเฟส 2 ผ่านแอปทางรัฐในวันที่ 22 มกราคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป มีผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนเงินดิจิทัลเฟส 2 เข้าสู่ระบบในแอปทางรัฐอย่างต่อเนื่อง และเมื่อทุกคนเข้าตรวจสอบสิทธิ์ แต่ละคนก็จะได้รับข้อความแจ้งสถานะที่แตกต่างกันออกไป สถานะแจ้งว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ แปลว่าผ่านคุณสมบัติเงื่อนไขเงินดิจิทัลเฟส 2 รับเงิน 10,000 บาท ให้รีบผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 22 มกราคม 2568 เพื่อรับเงินดิจิทัลเฟส 2 โอนเข้าบัญชีในวันที่ 27 มกราคม 2568 นี้ ถ้าสถานะแจ้งว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ แต่ไม่เป็นผู้สูงอายุ ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันและเวลาที่รัฐบาลกำหนด แปลว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการสำเร็จถึงขั้นตอนที่ 3 แต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ปัจจุบันกำลังตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงาน ถ้าสถานะแจ้งว่าปิดลงทะเบียนขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนแล้ว แปลว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะไม่ได้ลงทะเบียนให้สำเร็จก่อนวันที่ 15 กันยายน 2567 สถานะแจ้งว่า โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการแปลความหมายได้ 2 แบบคือ เป็นผู้จัดอยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน และผู้พิการได้รับเงินโอนเข้าบัญชีแล้ว และโอนเงินไม่สำเร็จ และยุติการโอนเงินเพราะสิ้นสุดโครงการแล้ว